เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังอยู่นะครับ อ่ะใครโชคดีบ้างครับผม ในงวดวันที่สิบเจ็ดวันครู สองห้าหกหกปีใหม่นะ อ่ะมาตามดูช่องปู่เยี่ยมนะ เข้าช่องไหนบ้างนะ อ่ะเลขออกรางวัลที่หนึ่งที่แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะครับ อ่าเลขล่างออกสี่เจ็ดนะฮะนี่สี่เจ็ดตรงนี้นะฮะ สี่เจ็ดเลขหน้าสี่สี่สาม สามแปดเก้าเลขหลังแปดสี่เก้ากับห้าหกสี่นะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี แฟนช่องนี้ที่พากันได้ จังๆนะฮะ อ่าเรามาดูว่า ช่องปู่เยี่ยมพารวยเข้า เข้าที่สูตรไหนบ้างนะฮะ เลขอิทธิพลเก้าเก้าเก้านะฮะ เก้าเก้าเก้า เก้าสิบเก้าลบด้วยห้าสิบแปดใช่ไหม เออห้าสิบแปดได้สี่หนึ่งแล้วใช้เลขแทนกันได้เก้ากับหกนะเข้าสูตรนี้นะ นี่เห็นไหมเห็นไหม อ่าสี่หนึ่งสี่เก้าสี่หกหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งหกเก้าสี่เก้าหนึ่งเก้าหกหกสี่ หกหนึ่ง หกสี่หกหนึ่งหกเก้านะสี่หนึ่งเก้าหกนะมันจะกอดคอกันมานะครับผม แต่ว่าวงกลมให้ไม่ถูกนะนี่เห็นไหมงวดก่อนแปดห้าสามศูนย์เข้าแปดห้าล่าง งวดก่อนโน้นเก้าหนึ่งสี่หกเข้าเข้าหนึ่งสี่นะเข้าสิบสี่ล่าง นะอันนี้ก็มาเข้าล่างศูนย์แปดนะสามห้าศูนย์แปดนะฮะ งวดนี้สี่หนึ่งเก้าหก ก็เข้าบนนะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้ากับเก้าหนึ่ง ตัวที่ไม่วงนะฮะ นอกจากนี้ ยังมีเลข ที่เข้าอีก สูตรหนึ่งคือเลขสอดแนมนะฮะ เอ่อเข้าโต๊ดนะห้าเก้าหนึ่ง ปู่เยี่ยมให้ แปดหางนะห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าสองนะฮะตามเส้นนี้ ห้าเก้าสามห้าเก้าสี่ไปทางนี้ถ้าวกมาทางนี้ก็ห้าเก้าหนึ่งนี่ห้าเก้าสอง นะชอบที่เก้าสองศูนย์สามนี่เก้าหนึ่งกลับเองนะ ถูกโต๊ดอยู่นะเดี๋ยวจะตามสองสูตรนี้นะครับผม สองสูตรนี้ให้ชม นอกนั้นก็ไม่ถูกนะ เฉียดเฉียดไปนะ เรียกพลองก็ฝันก็เฉียดนะ อ่าเลขสอดแนมนะฮะ งวดนี้ฝากเลขสอดแนมไปก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูสักหน่อยทำยังไง ปากกาเริ่มหมดหมึกนะฮะ เลขสอดแนมเลขสอดแนม เลขสอดแนมก็คือเลขสอดรู้สอดเห็นนั่นเองนะฮะ เลขสอดแนมนะฮะ วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบแปดกพหกห้าใช่ไหม มกรากุมภา ห้าหกหกนะฮะ เลขออกไปแล้วที่ แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้า เลขล่างเจ็ดสิบสี่ หรือสี่สิบเจ็ดอ่าสี่สิบเจ็ดนะฮะ เลขสอดแนมตั้งเอาเก้านี่นะ เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดอ่ะเราเราทดลงมาแต้มหนึ่งนะเป็นแปด แบบที่สองนะมีสองแบบนะแบบหนึ่งกับแบบที่สอง แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก อ่ะเราก็จะได้ตัวเลขสอดแนมออกมานะ แบบที่หนึ่งได้ที่เก้าสามเจ็ด เก้าสามแปด เก้าสามห้า เก้าสามหก ให้สี่หางนะฮะ แปดสองหก แปดสองเจ็ด แปดสองสี่ แปดสองห้า อ่าเลขวิ่งเก้าบวกด้วยสาม สองกับสามมาตัวนะสองสาม สี่ห้ามาตัวนะครับผม งวดที่แล้วก็ ศูนย์หนึ่งสองสามชนกันที่สองสามนะติดหมดเลยนะ ติดหมดเลยสามเจ็ดสามแปด อ่าสวยสามเจ็ดสามแปด สวยหมดเลยนะสองหกสองเจ็ดสองห้าสองสี่นี่อ่า ฝากเลขสอดแนมไปชุดหนึ่งนะ ปั๊บ ปั๊บปั๊บนะ มาทางนี้กลับมาหกมาเจ็ดแล้วก็วิ่งมาที่แปด ตัวนี้ก็มาตรงนี้มาตรงนี้หกก็เจ็ดต่อทางนี้นะฮะ สองก็วกมาที่สี่มาที่ห้านะได้ได้สี่ อย่างละสี่ตัวนะแปดชุด อ่ะยังไม่ชอบตัวไหนนะ แต่วงให้ไปเท่านี้ก่อนนะครับผม <coughs> อ่าก็ถามข่าวข่าวกันนะ <coughs> ว่า โชคดีกันบ้างไหมนะฮะ อ่าแล้วก็ฝากเลขสอดแนมให้ไปหนึ่งตัวนะครับผม เพราะว่าเลขสอดแนมในชุดนี้ งวดที่แล้วเข้า โต๊ดนะฮะเก้าหนึ่งห้าเก้าสองก็ชอบที่เก้าสองแล้วครับ ล่างก็ชอบที่แปดหนึ่งถ้าสลับกัน แปดสองเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองไว้ยังยังจะโดนสักตัว ที่เก้าหนึ่งนะนี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับผม อ่าไม่เป็นไรครับ ก็เอาไว้แก้ตัวงวดวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้ากันแล้วกัน ว่าเลขสอดแนมเราจะเก่งไหมนะฮะ นอกจากเลขสอดแนมแล้วก็ยังมีเลข นี่นี่เอาตัวไหนบวกกันนะ เก้าเก้าเก้าบวกล่างนะฮะนี่นี่จะเลข เลขตัวนี้นะ แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ด ตั้งเก้าสิบเก้าไว้นี่ เอาลบลบใช่ไหม อ่าลบนะฮะ สี่ลบเก้าเหลือห้า เจ็ดลบเก้าเหลือสอง ห้าสองก็คือศูนย์เจ็ดนั่นเอง ใช้ตัวเลขแทนกันนับต่อไปนะ ห้าสองกับศูนย์เจ็ด ห้าสองศูนย์เจ็ดมาด้วยกันนะ สองเจ็ดกับสองห้าเลยครับผม ในเลขแทนกันให้ระวัง สองห้ากับสองเจ็ดนะฮะ ไปบนล่างได้นะครับผม นี่เป็นอิทธิพลเลขเก้าเก้าเก้านะเลขอิทธิพล อ่า เลขอิทธิพลเก้าเก้าเก้านะ เอาเก้าเก้าเก้าตั้งไว้แล้วก็ลบด้วยสี่เจ็ดนะฮะ ก็จะได้ตามนี้นะฮะ งวดที่แล้วก็ทำเหมือนกันนี่แหละแต่เดี๋ยวทำให้ดูเก้าเก้าเก้า ลบด้วยห้าแปด ได้สี่หนึ่งแทนด้วยเลขแทนกันนะฮะ เก้ากับหก นี่เห็นไหมเห็นไหม มันเข้าที่หนึ่งเก้านี่ นะครับผม แต่เข้าบนนะ วันนี้ได้สองห้ากับสองเจ็ดนะจะมาบนหรือมาล่างนะบรอ อ่ะเอาลาพาจากเท่านี้นะครับผม หมดเวลาแล้วถามข่าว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 กันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว